แล้วเราก็มาถึงครับ นี่แล้ว เขาเรียกว่าเนินลุงแก้วให้ครับ <laughs> ฝนไม่ตกวันนี้จะชิวๆหน่อยครับมาแล้วครับไอ้มดส้ม มดส้มมาชิวๆครับ เอาเอา ใจลง จัดไปอย่าให้เสีย เออ ไปเลยวู้ เอาละครับลุงเมาเท่าลีลาครับ ชิวๆไปเรียบร้อยนะครับ จัดไปครับคันต่อมาครับ โอ้โหมาแล้วครับ ต้นหกหนึ่งครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับเออไปครับชิวๆครับหกหนึ่งไปแล้วครับ ไปแล้วครับมุดป่าแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โห จัดไปครับต่อครับยินดีต้อนรับสู่เนินลุงแก้วให้ครับ นี่เลยครับ ลุงแก้วมารอบเดียวครับลุงแก้วดอนแก้วนะครับ มาแล้วครับ เสียนไผ่ครับ นุ่มๆครับนี่แหละครับไม่มีอะไรในกอไผ่ครับบอกแล้วครับ บอกแล้วครับไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ สายชิวครับไปแล้วครับไปแล้วครับว้ายตะ ไป
น้อยใจยาแล้วครับ มาตรงนี้
จัดไปครับช่วงล่างเทพไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ <laughs> ไปปิกไปเลยตั้งหลักใหม่ครับ
อันนี้แบ็คฟิป
<laughs> ร่างกายหลังหนึ่งรอบครับแต่ยังไม่ล้มครับ ยังคุมสถานการณ์ไม่ได้ครับโอ้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับอ่าไปแล้วครับวายปิกแล้วครับตั้งหลักใหม่ครับตั้งหลักใหม่ครับเซียนไผ่ครับ โอ้โห จัดไปครับลำต่อไปครับ ใครเอ่ย บัดดี้ไรเดอร์ครับโอ้โหสองแปดครับ
เค แอล
สองแปดครับใครเหรอ ตั้มครับตั้มเคเอลครับเรียบร้อยครับ จะปิ้งกระดิ่งปักไปทางเก่าหรือเปล่าครับเอาครับใจยังสู้ครับ
อันนี้
นี่มีการยกตูดครับยกตูดโอ้โหลีลาระดับเทพครับ
หัวหน้าศูนย์ฮอนด้า
มาดูครับ <laughs> วันหน้าโซนฮอนด้าครับวันนี้มาขี่ขาวาครับ <laughs> ไปแล้วครับเอาผลจะเป็นยังไงครับลุยต่อครับ เอาเอาไอ้ยาไอ้ยานิ่งนิ่งครับนิ่งนิ่งครับนิ่งนิ่งครับ อะไรยกตูดครับยกตูดครับอย่าตูดครับอย่าตูด นี่ดูดีแล้วครับ ดูดีแล้วครับโอ้โห
ยังบักขี่มานะ
เออไปยู่อย่างนั้นนี่มีการยกตูดนะครับยกตูดย้ายลายครับ เออ ไอ้เอาละครับไปแล้วครับโอ้โห
นี่ไดใหม่ไดใหม่
ไอ้อย่าลองได้ใหม่ครับ <laughs> เอา เอาปล่อยมันครับเอาเอาย่อเข้าไป
ขึ้นควบเลย
ควบเลยเออ พยายามอย่าดับบ่อยนะครับเดี๋ยวแบตหมดครับเดี๋ยวคุณได้สตาร์ทอีกหลายรอบนะครับพยายามอย่าให้รถดับนะครับ <laughs> อ้าวไปแล้วนี่ครับนุ่มๆครับนุ่มๆครับกองเชียร์ครับเพียบครับไปแล้วครับดูครับ นี่เนี่ยโอ้โห มาแล้วครับคันต่อไปครับ เจ็ดเจ็ดครับโอ้รถไม่แรงอย่างที่แตงเจ็ดเจ็ดครับมาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โหปัดจ้าปัดจ้าปัดจ้าไปไปเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไปครับไปโอ้โหดูลีลาครับดูลีลาครับ มาครับนุ่มๆครับเจ็ดเจ็ดครับรถไม่แรงอย่างที่แตงเจ็ดเจ็ดครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วอ่า เอาเอาจัดไปครับ จัดไปครับทฤษฎีความมันอยู่ที่ไหนความชิบหายด้วยครับ ต้อมหัวโตครับ ไปครับ โอ้โห เอาแล้วครับโอ้ยกองเชียร์เพียบครับไม่ต้องกลัวครับ นี่นะครับอยู่ตรงนี้นานๆก็ได้ครับโอ้โห จัดไป อ่าไปแล้วครับผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับ ไปแล้วครับ รอบเจ็ดเจ็ดครับ ต่อไปครับ เก้าหนึ่งครับเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งครับ ไอ้ยาอันนี้ใครเหรอ ช่างนัดครับช่างนัดครับมาแล้วครับดูลีลาครับโอ้โห โอ้โหช่างนัดครับโอ้โห โอ้โห นัดสับยกครับโอ้โหช่างนัดสับยกครับ นัดสับยกครับยกอะไรยกล่าอะไรยกล่าอะไรนี่ครับนี่ครับนี่ครับนัดสับยกครับรู้จักหรือเปล่าครับ นัดสับยกครับว้าวจัดไปครับ <laughs> ไปเลยครับนัดสับยกครับเอายกหน่อยยกหน่อยยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย ไปแล้วครับโอ้โหนัดสับยกครับไปแล้ว